สมาพันธ์ SME ไทยค่ะ ร่วมกับธนาคารออมสิน และภาคีเครือข่ายค่ะ จัดโครงการ Scale Up สู่ตลาดใหญ่ไฉไลและยั่งยืนกว่าเดิม ส่งเสริม SME สู่ห้างโมเดิร์นเทรด ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายสมชายอาภรณ์พงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสิน สายงานพัฒนาธุรกิจ ผู้ประกอบการรายย่อย และ SME Startup เปิดโครงการ Scale Up สู่ตลาดใหญ่ไฉไลและยั่งยืนกว่าเดิม โดยมีนางพรวิภาตั้งเจริญมั่นคง ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคเหนือกล่าวให้การต้อนรับ และมีผู้ประกอบการ SME เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
นายแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME ไทยนะครับเปิดเผยว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาพันธ์ SME ไทยร่วมกับธนาคารออมสินและห้างสรรพสินค้าท็อปส์ท้องถิ่นจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ SME ที่ร่วมโครงการกว่า 120 รายนะครับมีการให้ความรู้ SME ในด้านต่างๆแล้วก็การนัดพบระหว่าง SME และห้างโมเดิร์นเทรดเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการในท้องถิ่นเนี่ยให้สามารถนำสินค้าเข้าไปจำหน่ายในห้างโมเดิร์นเทรดได้นะครับไปสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
การดูแลลูกค้ามีการขอเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ
SME ที่เราอยากจะ transform ให้เขาเนี่ยเข้าสู่ตลาด modern trade ได้ด้วย SME ที่เราอยากจะ transform ให้เขาเนี่ยเข้าสู่ตลาด modern trade ได้ด้วย ก็จะเป็นช่องทางและจะเป็นโอกาสในการที่ทำให้ SME เนี่ยไม่เพียงแต่เข้าถึงแหล่งทุนที่มีต้นทุนต่ำอย่างธนาคารออมสินนะครับเท่านั้นนะครับแต่ยังได้รับองค์ความรู้ในการที่จะปรับเปลี่ยนธุรกิจนะครับเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจคาร์บอนต่ำเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ตามความต้องการของตลาด modern trade เพิ่มเติมนะครับ
ชายอาภรณ์พงศ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินสายงานพัฒนาธุรกิจ ผู้ประกอบการรายย่อยและ SME Startup เปิดเผยว่าธนาคารออมสินค่ะให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการ SME โดยเฉพาะการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และให้ความรู้ด้านสินเชื่อ เพื่อยกระดับให้ SME สามารถแข่งขันในตลาด Modern Trade ได้อีกด้วยค่ะ
ครับต้องบอกว่า